เหรียญพัดยศใหญ่ปี 2516 เนื้อนวะนะครับ องค์นี้เพิ่งได้เช่ามานะครับ เนื้อนวะจะสร้างกันอยู่ที่ 1,000 องค์นะครับ อันนี้เป็นพัดยศใหญ่นะครับหรือเรียกว่าใบสาเกนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ จมูกไม่มีโดนเลยนะครับ มาเดี๋ยวผม จะตอกโค้ดอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดต่อเต่านะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ผิวนี่จะเป็นผิวมันเปลือกมังคุดเลยนะครับ แล้วก็มีประกายนวะตามซอกนะครับ ด้านหลังก็เป็น วัดประดู่ชิมพียันตีนิสิงเหนะครับ พระสังวรพิมลเถระนะครับ 2516 นะครับ ตรงนี้จะเป็นคีบเลยนะครับ และตามร่องจะมีความคมลึกเห็นไหมครับ แต่จุดตายนะครับ ของเหรียญพัดยศใหญ่นะ จับมาดูตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ดูฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ จบเลยนะครับ จบเลยนะครับ ตรงนี้นะ เป็นฟันเฟืองอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวหน้าตานะครับ เดี๋ยวตีกล้องซูมโค้ดให้ดูครับ นี่โค้ดเป็นต่อเต่าตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาจมูกถือว่าสวยเรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ มีเส้นฝนตกเสี้ยนลงมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์ส่งรูปไปดูได้ตามมีไลน์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ